สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนมกราคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่5เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินแต่ว่าไพ่5เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินไม่ดีก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะเสียเงินจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าตัวท่านเองนั้นใช้เงินเดือนละ 20,000 แต่ว่าในช่วงของเดือนมกราคมนั้นตัวท่านเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายเยอะกว่านั้นอาจจะเป็น 30,000 35,000 ในลักษณะแบบนี้มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าปักแรกของเดือนมกราคมนั้นยังอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลปีใหม่อยู่นั่นเองก็จะมีงานเลี้ยงงานฉลองบางทีบางท่านเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปฉลองสังสรรค์กับครอบครัวบางท่านเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนจังหวัดไกลๆส่วนบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นในช่วงนี้หรือว่าเดือนนี้ตัวท่านเองก็จะมีรายจ่ายมากกว่าปกตินั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับดวงชะตาคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตผมมองว่าจังหวะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวเพราะว่ากำลังมีการเปลี่ยนศักราชใหม่แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เราไปกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองนะครับ การงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะดีมากๆในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมหรือว่าปักแรกของปี 2568 ก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงจะดี พวกร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บ เพราะว่าหลายๆท่านนี่นะครับจะไปออกงานไปท่องเที่ยว ก็จะมีการแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไม่พวกร้านเช่าชุดต่างๆเหล่านี้ก็จะดีนะครับเพราะว่ามีงานเลี้ยงค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะนอกจากนั้นนะครับผมคนที่ทำธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงหรือว่าพวกเครื่องประดับต่างๆนั้นก็จะปังมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์เนี่ยยังอาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะลุกขึ้นมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นบางทีบางท่านนี่บอกว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากๆจนจำไม่ได้แล้วว่าออกกำลังกายครั้งสุดท้ายนั้นเมื่อไหร่นั่นเองพอเปลี่ยนศักราชใหม่ก็อยากจะเอาจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละหันมาดูแลตัวเองหรือว่ามีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญแต่จริงๆแล้วคนไทยเรานะครับก็นิยมที่จะไปทำบุญในช่วงของปีใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้อาจจะไปทำบุญตักบาตรทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานบางทีบางท่านนี่นะครับไปทำบุญไหว้พระ5 วัด 7 วัดในลักษณะแบบนี้หรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะสนใจในธรรมะปฏิบัติธรรมฝึกจิตนั่งสมาธิไปเข้าสู่สำนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีลในลักษณะแบบนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกพุทธพาณิชย์เนี่ยจะดีนะครับเช่นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์หรือว่าให้เช่าบูชาวัตถุมงคลเช่าพระหรือว่าพวกเครื่องรางของขลังในลักษณะแบบนี้อันนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีเทพเทวดาคอยให้โชคให้ลาภกับตัวท่านนั่นเองนะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่ไม่ดีอยู่หลายใบนะครับอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่10 ดาบก็ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในลักษณะแบบนี้ส่วนไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั้นให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเดินทางไปต่างจังหวัดก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีเมถุนไม่ควรกระทำนั่นเองนะครับผมดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็มีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสทำบุญแล้วด้วยจะดีมากๆนั่นเองนะครับต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะฮะและอีกอย่างหนึ่งไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นจะมีอำนาจไปกดทับไพ่ที่เป็นไพ่เคราะห์อย่างไพ่ The Tower ไพ่ตึกถล่มหรือว่าไพ่10ดาบเนี่ยให้แสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาการขับรถขับราหรือว่าการทำอะไรก็ตามแต่ก็ต้องระมัดระวังมีสติอยู่กับตัวนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6เนี่ยเป็นไพ่10ดาบนั้นก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้เพราะว่าตำแหน่งที่6กับตำแหน่งที่3 2ตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าของท่านก็ได้ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปทำนายดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของปีหรือว่าปักแรกของเดือนมกราคมนี่นะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่8นี่คือไพ่9เหรียญไพ่9เหรียญคือไพ่แห่งโชคลาภคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้ในช่วงนี้จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่แบบเห็นๆเลยนะครับเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยหลายๆคนก็เพิ่งได้รับโบนัสมาหรือว่าหลายๆคนมีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์หรือว่ามีการจับจ่ายซื้อหาสินค้าเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นการค้าการขายผลกำไรเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะฮะไพ่9เหรียญนี่นะครับไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้โบนัสมาในลักษณะแบบนี้เป็นเงินพิเศษมาอย่างนี้ก็ได้ ไพ่9เหรียญยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นถ้าวางแผนจะซื้อรถจะซื้อบ้านในช่วงนี้ จะได้รถจะได้บ้านแม้ว่าตัวท่านเองนั้นกังวลใจอยู่นะครับว่าสถาบันการเงินต่างๆเขาจะปล่อยสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านไหมถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าปล่อยแน่นอนตัวท่านเองนั้นจะได้เป็นเจ้าของบ้านจะได้เป็นเจ้าของรถคันใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ยังไม่หมดนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าบอกว่าไพ่10เหรียญเนี่ยเป็นไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นต้องถือว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองคือใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่นั่นเองนะครับอาจจะเป็นโชคลาภจากการทำมาค้าขายโชคลาภที่จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เป็นเงินก้อนโตหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้คือการเงินการทองของท่านนั้นมันจะปังมากๆดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นพอเข้ามาสู่ปีใหม่อะไรใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินการทองที่มันเคยติดขัดพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนแรกของปีเท่านั้นดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะพลิกผันจากคนธรรมดา กลายเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ก็ได้นะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเตรียมรับเงินล้านได้เลยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นเมื่อมีเงินเข้ามันจะมีเงินออกนะฮะไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1นี่คือไพ่5เหรียญไพ่5เหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเสียเงินจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือว่าอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์นะครับมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมาค่อนข้างเยอะนั่นเองไพ่5เหรียญจึงหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เสียเงินจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับคราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมหรือว่าปักแรกของปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่2ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่บางทีนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีในลักษณะแบบนี้หรือว่าคนที่มีเพื่อนแล้วมันมีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาจากเพื่อนกลายเป็นคนรักคู่รักได้นั่นเองนะครับแต่ถึงขนาดที่ว่าจะได้แต่งงานไหมมันยังเร็วจนเกินไปที่จะตัดสินในตอนนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่2ถ้วยนั้นเป็นไพ่ความรักที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นในด้านของไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะอายุอาจจะต่างกันค่อนข้างเยอะ5ปี7ปี10ปีหรือว่าอายุอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้แต่ว่าเขามีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่านมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ความรักด้านไม่ดีมันจะมีอยู่หลายใบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่5 The Lover เนี่ยให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าบางทีบางท่านนั้นมีคนรักมีคู่รักอยู่แล้วแต่ว่าไปเลี้ยงฉลองปีใหม่ได้มีโอกาสเจอคนใหม่นะครับพูดคุยกันถูกคอถูกใจมีโอกาสแลกไลน์แลกเบอร์กันคุยกันแล้วมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเกิดขึ้นนั่นเองนะครับถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้นะครับเกี่ยวกับปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ยฉะนั้นต้องระมัดระวังดูแลคนรักให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่สี่ถ้วยไพ่สี่ถ้วยนั้นบางทีผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโสดจะมีคนเข้ามาก็จริงนะครับในช่วงนี้แต่ว่ายังไม่ถูกใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะวางสเปควางเป้าหมายเกี่ยวกับความรักไว้สูงมากๆเช่นคนรักของท่านจะต้องมีบุคลิกหน้าตาดีการศึกษาดีการงานดีมันบางทีมันอาจจะขาดข้อหนึ่งข้อใดไปแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็รับไม่ได้ก็เลยแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ถูกใจไม่โดนใจในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือคนที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วไพ่สี่ถ้วยก็หมายความว่าคนรักคู่รักไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งคือดวงเมียน้อย คุณผู้ชายชาวราศีเมถุนนั้นอย่างที่ผมบอกว่าไปงานเลี้ยงไปงานฉลอง อาจจะเจอคนมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น มันมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆ เป็นกิ๊กเป็นกั๊กกันเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ แต่คุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมถุน ตัวท่านเองได้ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องระมัดระวัง แม้จะมีคนมารักมาจีบมาชอบในช่วงนี้คือคบได้ไหมคบได้ เพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวัง ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่ง ให้เวลาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่าด่วนตัดสินใจเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีคนรักมีคู่รักมีครอบครัวอยู่แล้ว ระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาได้นั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดนะฮะที่นอกใจนี่นะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มมีไพ่10ดาบ2ไพ่เคราะห์ใหญ่เนี่ยให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะมีปัญหาตามมาถูกจับได้ในลักษณะแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันฉะนั้นตัวท่านเองถ้ามีคนรักคู่รักที่ดีอยู่แล้วอย่านำเรื่องปวดหัวมาให้ตัวเองเลยนะครับเครียดมากๆนะฮะฉะนั้นขอให้ตัวท่านเองนั้นจงอย่านอกใจจงรักเดียวใจเดียวจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ